แม่เปิดแอร์ให้นอนครับ โอ้ เปิดแอร์ให้นอนทีไร เปิดแอร์ก็ไม่ไหวนะลูก ค่าไฟบานเลย แต่บ้านหลังใหม่นี่ ร้อนจริงๆครับช่วงกลางวัน ไม่ใช่เฉพาะแมวคนก็อยู่ไม่ไหวบางครั้งก็ต้องเปิด แมวก็ได้อานิสงส์ไปด้วย ตื่นกี่โมง ไม่ตอบ ไปแล้วครับ